ผมใช้รถ Ford Escape V6 3,000
ครับเชิญครับเบนซินเชิญครับ
ครับเบนซินตอนนี้ รถ ใช้ออกป้ายแดงมาแล้วก็มาติดแก๊ส ก็ใช้ดีๆจน
ครับ
มันความร้อนอะไรมันขึ้นมาอะไรหลายๆอย่างหม้อน้ำก็เลยมันก็เลยต้องเอาแก๊สออก
ฮะครับ
จนเพราะน้ำมันเข้าเขาเรียกน้ำข้ามอะไรเนี่ยแล้วก็ตอนนี้รถมีการทำไกลไปให้ช่าง
ครับ
ก็คือปากฝาสูบครับ
โอเคครับผมรถ
อันนี้ผมก็คือผู้ซื้อเราก็ไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะแล้วก็
ครับเข้าใจ
ทีนี้มันก็ใช้ดีแต่นี้มันประเด็นคือที่ถามคือว่าตอนเนี้ยถ้าใช้ไปแล้ว ไอ้คอยหรือหัวเทียนอาจจะมันจะเปลี่ยนไม่หมดอะไรเงี้ยทีนี้มันก็มีรถเครื่องยนต์ไม่นิ่งครับ
ครับ ครับโอเคเครื่องยนต์เดินไม่นิ่ง
ทีนี้พอใช้ไปมันทีนี้การเหยียบมันก็มีอ่ะดึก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 อะไรเนี่ยมันก็ใช้ได้ผมก็ทนใช้ไปทีนี้แต่มันมีอาการตรงที่ว่าใช้ไปแล้วอยู่ๆพอเราเจอแยก จะข้ามแยก ดับครับดับ
โอเค
ก็ผมก็จอดข้างทางสตาร์ทรถใหม่
โอเค
ก็ติดครับ
โอเคครับ
แต่พอเข้าเกียร์คือออโต้ใช่ไหมเข้าเกียร์
ครับ
D เหยียบคันเร่ง ดับครับ
โอเคอันนี้ผมรู้อาการรถคุณแล้วแหละนะเรื่องแก๊สตัดออกไปว่าคุณถอดออกไปแล้วถูกไหม
ถูกครับ
ทราบเลขไมล์หน่อยครับเลขไมล์เท่าไหร่
หมายถึงอะไรครับ
เลขไมล์คุณตอนนี้รถคุณเลขไมล์เท่าไหร่ครับกี่กิโลครับ
โอ้โหจะไม่ได้อยู่มันรถจอดแต่ว่าใช้มานานแล้วครับจบปี2005ครับ <laughs> มันก็คงวิ่ง
โอเครถใช้งานเกิน 200,000 โลว่าง่ายเถอะนะโอเค
น่าจะครับ
ปัญหาตอนนี้นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องแก๊สไม่เกี่ยวตัดออกไปนะครับรถจะใช้แก๊สใช้น้ำมันถ้าไม่ดูแลก็พังนะครับคราวนี้รถคุณเนี่ยมีปัญหาที่คอยจุดระเบิดเนื่องจากเป็น
ครับ
direct coil นะครับคือคอยจุดระเบิด6ตัวแล้วราคาคอยจุดระเบิดรุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับและอะไหล่ที่ใช้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้อะไหล่แท้ของศูนย์ฟอร์ด นะครับแม้กระทั่งหัวเทียนนะครับสำคัญมากเพราะนั้นรถคุณเนี่ยมีอาการเดินไม่ครบสูบเนี่ยอาการเดินไม่ครบสูบนะครับหลังจากเปิดฝาสูบเนี่ยฝาสูบความร้อนไม่ดันแล้วน้ำไม่ดันแล้วตัดออกไปนะครับตอนนี้เหลือที่หัวเทียนและคอยจุดระเบิดและส่วนใหญ่ 90% ที่พบว่าคอยจุดระเบิดเสียเนื่องจากหัวเทียนถึงอายุที่ต้องเปลี่ยนแล้วคุณไม่ได้เปลี่ยน ทำให้มีการจุดระเบิดซ้ำครับเมื่อจุดระเบิดซ้ำเรื่อยๆทำให้คอยจุดระเบิดมันพัง เคสนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนคอยจุดระเบิดมือหนึ่งไม่ไหวก็อาจจะต้องหาเป็นคอยจุดระเบิดมือสองครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม